อยู่กับรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ ซื้อขาย วันนี้พามาชมเจ้าคัสตอมนะครับ รถคลาสสิก ตัวนี้เป็นคัสตอมสตาร์ทมือนะครับ ท่อมีนะครับ แต่ไม่ได้ประกอบนะครับ โดยรวมยังแห้งสวยมากนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ นี่นะครับ ข้อควรระวังนะครับ อนุรักษ์ธรรมชาติใส่หมวกกันน็อกอย่าประมาทนี่ นะครับ Honda นะครับมีสตาร์ทมือ แต่รถจอดนานนะครับ ตอนแรกสตาร์ทแล้วผมไปทำลูกทำวาล์วมาแต่ว่ามัน ยังไม่เข้าที่นะครับ ไดสตาร์ททำงานนะครับ ปกติผมลองเช็คดูแล้วนะครับ แห้งเลยนะครับ สวยมากนะ อ๋ออันนี้ก็ ท่านใดสนใจติดต่อเราได้นะครับ ทางช่องทาง YouTube TikTok แล้วก็แฟนเพจนะครับ สวัสดีครับ